รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการแสงธรรมส่องทาง จะพาคุณผู้ชมมาที่
วัดหัวสวน วัดหัวสวน ตั้งอยู่ในตำบลเสม็ดเหนือ อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ โดยมีจุดเด่นอยู่ที่อุโบสถสแตนเลส มีรั้วสแตนเลสลายธรรมจักร ประดับเสาหงส์คาบโคมไฟ โดยรอบตัวอุโบสถสร้างจากสแตนเลสทั้งหลัง ด้านหน้ามีพระศิวลีประดิษฐานอยู่ ส่วนด้านหลังมีพระพุทธมหาลาภประดิษฐานเป็นพระประธาน เหนือช่องประตูเป็นภาพพระพุทธโสธร ช่อฟ้า ใบระกา หางหงส์ หน้าบันและหน้าต่างเป็นรูปพระพุทธเจ้าและเทวดาต่างๆ ส่วนด้านนอกอุโบสถแกะลายสแตนเลส เป็นรูปพระอรหันต์ แปดสิบ องค์ ชายล่างเป็นภาพแสดงเสวยชาติของพระพุทธเจ้า เช่นเดียวกับภาพชาดกสิบชาติของพระพุทธเจ้าในอุโบสถ
ขอ เจริญพรญาติโยมที่มาอยากจะฟังธรรมะของ วัดหัวสวน เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งที่ยี่สิบ อาตมาคือพระครูภาวนาเจริยคุณเจ้าวาดวัดหัวสวนเจ้าคณะอำเภอบางคล้า ก็ ให้ญาติโยมได้รู้จักเรื่องของพุทธศาสนา อยู่กันให้วันวันหนึ่งให้มีความสุข พุทธเจ้าก็ตรัสไว้ สองพันหกร้อย กว่าปีที่แล้วเนาะ ไม่ให้มีความจริงใจกัน การจริงใจซึ่งกันและกันทั้งต่อหน้าและรับหลัง ยกย่องซึ่ง ซึ่งกันและกันทั้งต่อหน้าและรับหลังถึงจะมีอยู่กันมีความสุข นะแล้วก็ให้มีความ ข่มใจทำไมต้องข่มใจล่ะ ก็ใจเรามันไม่เคยเลยที่จะดีสักวันหนึ่งมันชอบไปติคนโน้นอยากจะเอาชนะคนนี้จับผิดคนโน้นจับผิดคนนี้ ตามสันดานของจิตที่ไม่ปกติ เราต้องรู้จักมันข่มมันสิ่งใดที่มาทำให้เรา เกิดอารมณ์ทั้งชอบทั้งไม่ชอบ เราติตรองดูก่อนว่าเราพูดไป จะอะไรจะเกิดขึ้นบวกหรือลบถ้าลบก็เราก็ทิ้งไป นี่การอยู่ด้วยกันถึงจะมีความสุข สันดานจิตของแต่ละคนนั้นมันสอดสาย แสะสายแสไปตลอดให้อยู่เฉย นะมันจะทำให้คนเจ้าของ จิตนั้นทุกข์บ้างสุขบ้างตามแต่ที่จะไปยินดียินร้ายมัน รู้จักข่มมันบ้าง ข่มใจมัน ถ้าพูดแล้วเดือดร้อนไม่พูด ให้มันชั่วแต่ในใจ กายกับวาจาจะไม่ชั่วอย่างใจคิดนั้นอยู่กันอย่างเป็นสุขแหละ เสร็จแล้วก็ต้องมีความอดทน การอดทนนี่คือต้องทำ สร้างเนื้อสร้างตัวกันเนาะ ปู่ย่าตายายเราก็มีความอดทน ถึงอยู่ในลักษณะของการที่ว่า เทียมหน้าเทียมตาเขาได้เนี่ยเราก็เหมือนกัน อดทนให้เต็มที่อย่างทำงานกันในทุกวันทุกวันเนี่ยอดทนให้ถึงที่จะได้ดีทุกคนถ้าคนไม่มีความอดทนทำอะไรก็ไม่สำเร็จ เพราะความอดทนเป็นของ ตบะของคนดีตบะของคนทำมาหากินตบะของเป็นพระก็ต้องใช้ความอดทนเพื่อทำ สำรอกความชั่วออกจากสันดานตามที่พระเจ้าสอน เห็นไหมเป็นคฤหัสถ์ก็เหมือนกัน อดทนต่อการเสียสี นะว่ากล่าวนินทาว่าร้าย สิ่งทั้งหลายที่เข้ามาในชีวิตเราทุกวันทุกวันนั้นนะ เราสร้างเหตุไว้ในอดีต ปัจจุบันเพิ่งเจอเจอนี่ไงเรื่องปกติ อย่างเรามาเกิดในประเทศไทยทำไมถึงต้องมาเกิดในประเทศไทยกัน เราเคย เป็นบริวารของ องค์องค์พระบรมกษัตริย์ทุกพระองค์ไม่ว่าจะองค์ไหน แล้วทำไมต้องมานับถือพุทธศาสนากัน ก็นี่ไงเราก็เคยเป็นบริวารของเวสสันดรมานะพอเดินเวสสันดรมาก็มาเจอมาเจอพุทธศาสนาทุกทุกทุกชาติเกิดที่ไหนก็แล้วแต่ เกิดทุกภพทุกชาติแล้วมาช่วยกันจรรโลงพุทธศาสนาสืบทอดพุทธศาสนา นี่ไง ให้รู้จักว่าโอ้นี่ มาจากเหตุทั้งหมดเลย แล้วยังพวกเธอทำไมต้องมาเป็นมีเป็นพ่อเป็นแม่มีเป็นลูกของพ่อแม่ล่ะ ก็สร้างเหตุจากเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่กันมาในอดีต ปัจจุบันต้องมาเจอมาเจอกันแล้วก็มาอนุเคราะห์สงเคราะห์กันบ้าง ทดสอบอารมณ์กันบ้างเห็นไหมล่ะ เรื่องมันปกติแต่เราทำมันไม่ปกติ นะเราชอบใจก็หลงไม่ชอบใจไม่ชอบใจก็หลงไม่ชอบใจมันแต่เรื่องมันเกิดขึ้นตามอารมณ์ของแต่ละบุคคลแต่ละวันนั่นไง ถึงบอกให้ข่มมันบ้าง อดทนต่อกันบ้างนี่ไง แล้วก็ต่อไปก็ต้องบริจาค บริจาคไม่ต้องบริจาคใคร เจ้าหนี้รายใหญ่ของเราไง พระเจ้าตรัสไว้เลยว่าเออ พวกเธอทั้งหลายมีเจ้าหนี้รายใหญ่อยู่สองคนนะ ผู้ที่ให้เลือดให้เนื้อให้จิตให้ชีวิตให้วิญญาณมาต้องเคารพอย่างสูง ไม่มีท่านเราก็เกิดไม่ได้ ตรงนี้สำคัญ คนในนี้ไม่ค่อยมีความคิดเห็นของการที่ จะตอบแทนคุณท่าน เพราะไปดูเล่น เฟซเล่นไลน์จนไม่มีคุณธรรมที่จะ ชอบทำให้พ่อแม่เสียใจ พ่อแม่คือ พระองค์แรกของลูก เจ้าหนี้รายใหญ่ พ่อพระแม่พระ การบริจาคไม่ต้องบริจาคมาก แค่คิดถึงท่านถ้ามีโอกาสไปหาท่าน ซื้อของมาให้ท่านสักนิดหนึ่งพูดให้จาให้เรียบร้อยสักนิดหนึ่ง นั่นแหละพ่อแม่ชื่นใจแล้ว เป็นการลักษณะที่ตอบแทนคุณท่านไง ที่ท่านให้เลือดให้เนื้อให้จิตให้ชีวิตให้วิญญาณ คนสมัยนี้ชอบก้าวร้าวดูในเฟซในไลน์ในเน็ตกัน ได้เอาเป็นแบบอย่างแบบอย่างที่คนมีปัญญาดูนี่ ดูเป็นแบบอย่างที่ว่าอย่างนี้ทำแล้วทุกข์ อย่างนี้ทำแล้วเดือดร้อนอย่างนี้ไม่เอา มันเป็นลักษณะของการที่ดูอย่างไม่มีปัญญา คนมีปัญญานั้นดูแล้วสิ่งใดที่ทำแล้วไม่เดือดร้อน ก็จะทำ พูดอะไรไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนก็จะพูด คิดอะไรแล้ว ไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนตัวเองเดือดร้อนก็จะคิดตรงนั้น นี่คนมีปัญญาเล่น คนไม่มีปัญญาเห็นเขาทำอย่างที่ไม่ถูกต้องก็อยากจะเอาอย่างบ้าง นะเห็นก็เถียงพ่อเถียงแม่ ก็อยากจะเถียงพ่อเถียงแม่มั่ง นะอยากจะตีพ่อตีแม่ก็อยากจะตีพ่อตีแม่มั่งนี่ไงคนที่ไม่มีปัญญาดูแล้วเป็นอย่างนี้ เราถึงให้เข้าใจว่าพระพุทธศาสนานั้น สองพันหกร้อย กว่าปี ทันสมัยใหม่เสมอไม่เคยมีล้าสมัยมีแต่คนที่นับถือนั่นแหละ ไม่มีความสามารถพอ นี่แหละบริจาคท่านซะให้ท่านชื่นใจ อุตส่าห์ให้อยู่ตั้งในท้องตั้งเก้าเดือนนะเนาะ นะพอจะครบเก้าเดือนนี่ออกมาวันแรกนี่ แทบขาดใจแต่ละคนที่ออกจากท้องแม่มา เสร็จแล้วอะไรล่ะ วันแรก พวกเราทั้งหลายทุกคนแม้แต่อาตมาเองก็เหมือนกัน ดื่มเลือดในอกท่าน แม่พระ มาวันแรกก็ดื่มแล้ว ออกลูกมาแทบตายต้อง พลังการกั่นเลือดแดงๆมาเป็น น้ำนมที่มี หวานมันขาวข้นเพื่อให้ลูกเราได้ ดื่มได้กินได้มีสติปัญญาไงนี่ไงแม่พระ ไม่กลัวเหนื่อยไม่กลัวร้อนไม่กลัวหนาว ทำได้เพื่อลูก ตั้งลูกอยู่ในท้องก็โอ้โห พอรู้ว่าจะเป็นแม่คนพอรู้ว่าจะเป็นพ่อคนโอ้ทำงานไม่หยุดเพื่อให้ลูกในท้องนั้นเกิดความ สุขสบายนี่ไงเราเป็นลูกเหมือนกัน มาในยุคสมัยนี้ก็พิจารณากันนิดนึงเนาะ ไม่มีท่านเราก็เกิดไม่ได้ เห็นคุณของท่านสักนิดหนึ่ง แล้วพลิกจิตอย่างจิตที่ชอบเอาเถียงอยากเอาชนะท่าน อยากจะท่านไม่เชื่อฟังสั่งสอนท่าน คำสั่งสอนของท่านแต่ละคำปรารถนาดีต่อลูกทั้งหมดแหละ แต่ลูกสมัยนี้จนมากจะไม่ไม่ค่อยยอมชอบเถียง แต่ทำพ่อแม่เสียใจนั่นแหละเราทำร้ายพ่อแม่แล้วนะ ทำร้ายยังไงทำให้ท่านเสียใจไง เสียใจนี่เลือดในร่างกายผิดปกติ คนที่เสียใจมากๆก็จะ เลือดผิดปกติได้ดีใจมากๆก็เลือดผิดปกติได้อาจจะช็อกได้ นี่แหละเราถึงต้องทำให้ท่านมีความรู้สึกว่า ท่านมีความสำคัญ เป็นพ่อพระแม่พระที่เราจะต้องเชิดชูทนุถนอม ไม่ให้ทำให้ท่านเสียใจนั่นเอง นี่คนไทยถึงจะเรียกว่าเกิดมาเจอพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาสอนให้เราเป็นอย่างนี้ ให้รู้จักเอาชนะตนเอง รู้จักตนเองให้ชัดเจน เพราะว่าเรานี่ถ้าไม่รู้จัก เราก็จะทำตามด้วยอารมณ์ของจิตไฟต่ำจิตไฟต่ำไม่เคยทำให้ใครมีความสุข และไม่เคยทำให้ใครมีความดี เราต้องใช้สติปัญญาที่ติดตัวมันตั้งแต่เกิดนั่นแหละ แล้วก็มันคิดอะไร ติตองดูว่าโอ้คิดสิ่งนี้ทำไปแล้วคนอื่นเดือดร้อนไหมตัวเองเดือดร้อนไหม ถ้าไม่มีใครเดือดร้อนในการคิดนั้นทำไปเลยด้วยกายวาจาใจ เป็นสิริสวัสดิ์วิพัฒมงคลทั้งหมด เจริญทั้งหมด แต่ทำแล้วคนอื่นเดือดร้อนเราเดือดร้อนภายหลังอย่าไปทำให้จิตมันช่วยอย่างเดียวกายกับวาจาจะไม่ช่วยอย่างจิตคิดนั้น ก็สามารถว่า เป็น พุทธศาสนิกชนผู้นับถือพุทธศาสนา เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดี และเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นหลานที่ดีของปู่ย่าตายายสิ่งดีๆเหล่านี้รักษาไว้ จะเกิดมีคุณและมีประโยชน์เพราะสมัยนี้นั้น ใครรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ได้จะเจริญ เพราะตอนนี้ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็เห็นเห็นกันอยู่ เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ก็เป็นลักษณะของการว่า ฟุ่มเฟือยน้อยลงหน่อย รัดเข็มขัดไว้เยอะๆเนาะ อ่าปีนี้เผา หลอกปีหน้าเผาจริง นี่แหละถ้าเราไม่รัดเข็มขัด ถ้าเกิดปัญหามาแล้วเราจะแก้ไขได้ยากเกิดความทุกข์ แต่เรื่องปกติสมบัติที่เขามาผัดกันชมไง ตอนนี้รู้แล้ว สมบัติผัดกันชมแค่ลมหายใจ ตรงนี้และให้เราเข้าใจตรงนี้ให้รู้เรื่องของพุทธศาสนาดีหนึ่ง สักนิดหนึ่งแต่อย่านับถือพุทธศาสนาแต่ในทะเบียนบ้าน ศึกษาสักนิดเอาไป ประพฤติปฏิบัติกันสักหน่อย ให้รู้จักตัวเองให้เยอะๆนั่นแหละถึงจะสมกับเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีนี่ก็ใกล้วันมาฆะแล้ว รักษาใจท่านนั่นบอกว่าไม่ทำบาปด้วยกายวาจาใจ ทำกุศลให้ถึงพร้อม ทำจิตให้ขาวรอบจิตนี่ที่ขาวรอบคือไม่มีการอิจฉาริษยากัน ไม่รังเกียจเดียดฉันกันไม่เหยียบหยามกัน ไม่ตำหนิติเตียนกันไม่อยากเอาชนะกัน จิตที่ขาวดูในกุศลนั่นเองเนาะ อันนี้แหละเป็นการที่ให้เราเข้าใจตัวเองและเอาชนะตัวเองดีกว่าเอาชนะคนอื่นก่อนนอนติดตองสักนิดหนึ่ง วันนี้เราคิดผิดหรือเปล่า พูดผิดหรือเปล่าทำผิดด้วยกายวาจาใจหรือเปล่า ถ้ามีวันนี้วันนี้มีสิ่งที่ผิดผิดเป็น พรุ่งนี้อาการชั่วๆเหล่านี้จะไม่มีในเราดีต้องทุกวันทุกวันทุกวัน จนจิตมันชินต่อความดี จิตชินต่อความดีต่อไปความชั่วก็เข้าไม่ได้ แต่ถ้าเราไม่ตีตองมันล่ะมันก็เหิมเกริมมาตัวนี้มันก็ กัดคอและจูงจมูกเราทุกวันทุกวัน ความดีเกิดขึ้นไม่ได้เพราะมันควบคุมจิตเรา นี่แหละเราต้องติดตองตัวเองทุกวันไม่ต้องไปติดตองคนอื่นเอาชนะตัวเองทุกวัน สิ่งที่เป็นประโยชน์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะเจริญแก่เรามีความสุขปีนี้อาจจะรวยกว่าปีที่แล้วก็ได้มีความสุขกว่าปีที่แล้วก็ได้ สุขภาพดีกว่าปีที่แล้วก็ได้ ขอสิ่งเหล่านี้ดีๆเหล่านี้ จงเกิดแก่ญาติโยมทั้งหลายที่ได้ฟัง ธรรมะตรงนี้ เพื่อเป็นเวลาน้อยหนึ่งแต่ก็มีสาระอย่างที่ใครทำแล้วก็จะเห็นผลทันที สิ่งเหล่านี้เป็นให้เราได้รู้จักว่า ตกเย็นแล้ว เราแผ่เมตตาก่อนนอน ให้อภัยทุกคนที่เคยล่วงเกินกันไว้ เราล่วงเกินใครไว้รู้ได้ ขออโหสิกรรมซะ ถ้าเขามาทำกับเราเราก็ขออโหสิกรรมให้เขาไม่พยาบาท กรรมที่เกิดในชาตินี้ ขอให้หมดชาตินี้อย่าเป็นการพยาบาทกันไปในชาติหน้าหรือชาติไหนๆอย่างเราไปงานศพนะเนาะ งานศพคือเขาทำไมต้องรดน้ำ รดน้ำศพ คนที่อยู่ด้วยกันน่ะเคยต้องล่วงเกินกันด้วยกายวาจาใจ อยู่กันทุกวันทุกวันจิตจะดีๆไม่มีหรอก มันจะเป็นลักษณะของมัน ไปตามอารมณ์ที่เหนื่อยกับงาน รำคาญกับลูกลูกเถียง มันก็จะมีการสร้างกรรมในหนึ่งมโนกรรม สองวจีกรรมสามกายกรรม เมื่อใครละจากโลกนี้ไปสักคนหนึ่ง ที่รดน้ำศพนั่นน่ะให้ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ที่ให้ว่ากรรมที่เกิดในชาตินี้ให้หมดในชาตินี้ ที่เราเคยร่วงเกินกันด้วยกายวาจาใจ ทั้งนึกได้ก็ดีนึกไม่ได้ก็ดีเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีนี่นะ เมื่อหมดลมหายใจก็ขออโหสิกรรมกันนี่ไงเป็นลักษณะให้กันรู้ว่าเออไม่ใช่ไปงานศพแล้วก็เขาว่ามาเขาว่ามาลดไป ลดทำศพทำไมไม่รู้เขาว่ามาให้ลดก็ลดส่งเดช ไม่ใช่มีความหมาย ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันเนาะให้ญาติโยมได้รู้จักพุทธศาสนาแค่มากขึ้นสักนิดหนึ่ง ฟังสักนิดหนึ่งติตองตัวเองสักหน่อยหนึ่งความเจริญเกิดขึ้นกับเราแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันเนี่ย เราทำไว้ในอดีตทั้งนั้น ลองรีเทิร์นดูว่าจริงไหม ที่สิ่งที่มากระทบเราทุกวันทุกวันทั้งชอบใจไม่ชอบใจ ก็ให้เราได้รู้ว่า เราสร้างไว้ในอดีตปัจจุบันต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าเราไม่มีเหตุผลจะไม่เกิดอย่างนี้เหมือนกัน สุดท้ายนี้ขอให้ญาติโยมทั้งหลายเนาะ ได้ได้ฟังธรรมะของอาตมานี้ ปรารถนาสิ่งใดที่ถูกต้องตามทำนองของธรรมแล้ว ขอความปรารถนาตรงนั้นจงสำเร็จแก่ญาติโยมทุกคน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอญาติโยมมีความสุขความเจริญกว่าปีที่แล้ว ร่ำรวยกว่าปีที่แล้วมีสติปัญญามากกว่าปีที่แล้วจะไม่ให้ใครเขาหลอกมันปีที่แล้วเนาะเพราะปีที่แล้วโดนเขาหลอกกันไปเยอะ ปีนี้ตั้งสติให้ดี อย่า อยากได้อะไรของใคร พอใจในสิ่งที่มีอยู่และเป็นอยู่ รับรองปีนี้โยมรวยกว่าปีที่แล้วแน่นอน สุดท้ายนี้ขอญาติโยมจงประสบความสำเร็จทุกคนทุกตนเทอญขอเจริญพร
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ขอเสนอคำว่า ตัณหักขโย สัพพทุกขังชินาติ ความสิ้นตัณหาย่อมชนะทุกข์ทั้งปวง